ผมชื่อวิเชียร ผมเกิดและเติบโตในตำบลแห่งนี้ ทุกคนรู้จักผมดีนะเอาอย่างที่คุณว่าผมเห็นด้วยนะ
แล้ววันหนึ่ง
ดีละนะ
คนในตำบลก็สนับสนุนผมให้ผมได้เป็นนายก
ครับท่านนายกเป็นกล้องตรงที่ท่านต้องการเลยครับ
สเปคกับรุ่นเนี่ย ตรงตามที่เรากำหนดไว้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมทำให้เห็นภาพชัดตอนกลางคืนด้วย
สวัสดีค่ะท่านนายก ข้าวกับน้ำค่ะ
ผมก็ต้องตอบแทนพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับคุณแม่ ขอบคุณมากครับ
ด้วยการดูแลเรื่องความปลอดภัยภายในชุมชน
ขอบคุณมากเลยครับ มีไฟตรงนี้หนึ่งจุดสองจุดแล้วก็สามจุดนะ ตามแผนเลยนะ แต่ผมกลับ
ท่านนายกครับ กล้องทุกตัวติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากเลยครับ ที่ให้โอกาสบริษัทเล็กๆของผมเนี่ย ได้โครงการใหญ่ขนาดนี้ นี่ถือเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆครับ
เรื่องแค่นี้เราช่วยกันได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> โกงได้ไหมแต่คนที่เคยให้โอกาสผม ทุจริต อย่าคิดว่าจะรอด